วันนี้เรามา เปิดยังไงเนี่ย อาหารเขาเยอะมากอันนี้เป็นผัดถั่วงอก ผัดถั่วงอกนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ผัดวุ้นเส้นนะคะ โอ้ ผัดซีอิ๊ว ไม่ใช่ผัดไม่ใช่ผัดวุ้นเส้นผัดซีอิ๊ว ผัดซีอิ๊วค่ะคุณผู้ชม มาค่ะ เดี๋ยวจะ เอาจานตัก อันนี้ก็จะเป็น sorry ต้องถ้วย กระเป๋าแม่เดี๋ยวหาย เงินน่ะทำไมไม่ถือไว้เงินมันในนั้นตั้งเยอะ อุ้ย ปิดได้ไหนได้เอื้อมไม่ถึง อันนี้ไข่ เอาปิดให้เนี่ย อันนี้คืออะไร อ๋อนี่มี เอาปิดอันนี้ ไส้กรอก เดี๋ยวเราอันนี้ไปก่อนเดี๋ยวค่อยค่อยมาเอามา ถือกระเป๋าเอาไว้ไหมอันเนี้ย มา ไปนั่งกินฝั่งนี้มีมีหรือเปล่าดูสิ ข้างนอกเนี่ย บรรยากาศเป็นยังไง เอาเอาบรรยากาศตรงนี้สวยกว่า อืมตรงนี้สวยกว่า เดี๋ยวมาเดี๋ยวจะไปตักน้ำซุปเนี่ย อันนี้นะคะคุณผู้ชมจะมี จะมี แกงจืดฟักเห็นไหมคะ อันนี้เป็นไก่นะ เป็นไก่ เพราะว่าที่นี่ ส่วนมากเขาจะเน้นเป็นไก่เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันมี บางคนเขาเป็นอิสลามไง นี่ บางคนก็เป็นอิสลาม อันนี้อันนี้เมื่อกี้เราตักมาแล้วนี่ อาชีพ แม่เอื้อมถึง หนูจะกินอันนี้ไหม ไม่เอาแล้วเบื่อแล้ว อันนี้เป็น เป็นอ่าเขาเรียกว่า อะไรนะ แล้วอาจารย์มา นี่ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนอกไก่คุณผู้ชม คือคนอิสลามกินได้เพราะว่าบางทีต่างชาติมาเขาจะเป็นเป็นแบบบางบางบางประเทศเขาไม่กินเขาไม่กินหมูไงคุณผู้ชมเขาไม่กินหมู อย่างนี้ใช่ไหม อุ้ยเอาใส่ให้แม่หน่อย อันนี้อันนี้ตักได้เลยไหม อ่ะตักราดให้แม่ เออ อันนี้เป็น ข้าวเมืองมูลสังขยายังไม่เสร็จ จะตักราดไปเลยหรือว่าเอาไว้ข้างๆแล้วก็ เดี๋ยวให้เขาตักมาให้แล้วกันใส่ถ้วย ตักใส่ถ้วยเล็กมาดีกว่าจะไลฟ์สด มันจะได้ดูสวย หนูจะนั่งตรงไหน นั่งตรงนี้แล้วจะได้ถ่ายเห็นทั่วๆ จะนั่งนั่นใช่ไหม อันนี้เอาออกมาข้างๆก่อนจะได้ไม่บังอาหาร อืม อ่ะอันนี้เดี๋ยว อ่ะอันนี้เดี๋ยวกินได้ ยังยังมีอาหารอีกนะคะคุณผู้ชมตรงนั้นจะเป็นแบบ เป็นแบบเดี๋ยวเรากินแล้วเราค่อยไปเอา เป็นบุฟเฟ่ พักอยู่โรงแรมนาคราอยู่ที่เชียงรายนะคะคุณผู้ชมคืนหนึ่งสามพันหนึ่งร้อยบาทแต่ว่า มีอาหารให้กิน อืม อืม ไป ช่วยหน่อยไลฟ์สดตักน้ำจิ้มที่มาจิ้มอันนี้ให้แม่ใส่ถ้วย อ่ะไปเพราะว่าจะไลฟ์สด อาหารข้าอร่อยมากคุณผู้ชม อาหารข้าอร่อยมาก แล้วก็ที่พักที่นี่สวยมากสวยมากเลย ทำไม่ใช่ไอ้ที่แบบมีมีเม็ดมะม่วงอ่ะน้ำจิ้มอ่ะ อ่ะเอามาเอามา ใส่ถ้วยมาแต่ไรสด เอาข้าวไหมข้าวเปล่ามี อันนี้บุฟเฟ่ต์เขาอาหารเยอะมาก ข้าวผัดเอาไหมจะไปตักให้อร่อยนะ อันนี้กินได้นะเป็นไก่ลูก เขาทำเนื้อไก่บุกมีแต่อันเนี้ยที่หนูกินไม่ได้นะ คุณผู้ชมอาหารเขาอร่อยมาก แล้วเขาทำเมนูเยอะมากเลยแล้วสวยมาก ถ้ามาเชียงรายต้องมาพักนะในกราแล้วเมื่อกี้แถมไม่แน่นด้วย เขาตังใช่ไหมลูกเขาตัง ก็ให้สามแม่บอกขออีกสองได้ไหมเขาให้เลยห้าห่อจะให้ลูกน้อง น่ารักมาก เมื่อคืนมาถึงนี่ไง ทุ่มทุ่มหนึ่งอ่ะแล้วก็เหนื่อยแล้วก็เลย แม่กินยาด้วยกินยาลดน้ำมูกแล้วก็นอน เพราะไม่ได้นอนมาสองวันละมาร่างกายมันทรมานคุณผู้ชม เนี่ย ของอันนี้เขาเป็นเห็ดทอดนะคะอันนี้เป็นไอ้ ทอดมันกุ้ง อันนี้ก็จะเป็นไอ้ ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนอกไก่คุณผู้ชมแล้วก็มีน้ำจิ้มอันนี้เนี่ย น่ารักมากไปถามเขาที่ว่าอันนี้คนอิสลามกินได้ไหม ไปถามเขาคนอิสลามกินได้ป่ะเพราะว่ามันมีหมูน้ำซุปเป็นหมู ซอสอะซอสจิ้มอันเนี้ยอยู่ตรงเนี้ย เอาซอสมาจิ้มอันนี้ ที่ที่มันมีมะม่วงอ่ะ อ่าที่มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์ อุ้ยนี่อร่อยมากกินยังลูก อร่อยมากเห็ด อันนี้เป็นมะม่วงน้ำปลาหวานคุณผู้ชม อืมใช้ได้เลย อาหารอร่อยมากนากนครา เชียงราย แล้วที่สำคัญคือสวยมาก โรงแรมก็สะอาดมาก โรงแรมก็สะอาดมาก และอาหารอร่อยมากเลย อืมนี่อะไร อ๋อ ถ้าสมมติว่าเขาไม่พวกคุณไม่ชอบกินอย่างนี้ก็สั่งอันนี้เขาได้สั่งเขาทำปรุงสุกมาเลย อร่อยทุกอย่างเลย อืม อร่อยมากคุณผู้ชมเนี่ยอันนี้จะเป็น ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนอกไก่แล้วนี่เป็นน้ำจิ้ม คุณผู้ชม เนี่ยลุยสวนอกไก่ อืม ซอสนี่อร่อยมาก มายองเนส อืมขอบคุณมากนะน่ารักมากเลยไอ้สดปากไม่ทัน ทำงานไม่ทัน อืม ตรงนี้เขาทำน้ำจิ้มให้มาจิ้มแบบนี้ เนาะ มีเม็ดมะม่วง อันนี้อร่อยมากลูกไม่เผ็ดนะลองดูดิ ทำอาหารอร่อยมากแล้วก็สะอาดมาก เขาก็มานอนที่นี่ถ้าสมมติเราขี้เกียจ ออกไปกินข้างนอกใช่ไหมเขามีอาหารตามสั่ง ก็คือสั่งข้าวผัดกับผัดกะเพรามากินจานละสองร้อย เราเหนื่อยแล้วเราไม่อยากออกไปแล้วอะแต่ที่เชียงรายอะ มันจะเป็นเมืองรองนะคุณผู้ชมมันยัง ไม่เท่าเชียงใหม่แต่สถานที่เที่ยวมันจะเยอะ ดอยตุงดอยแม่สลอง วัดล่องขุนบ้านดำแล้วก็ สวนอะไรนะ ที่ของววชิระเมธีอ่ะ เหมือนกับพาคุณผู้ชมไปขุนน้ำนางนอน ห้ามขุนน้ำนางนอนนะ อยากจะไป แล้วก็ไป สะพานสกายวอล์กผาแก้วนะเขาเพิ่งสร้างเสร็จประมาณปีนึงนะครับ แล้วก็ไม่ได้มาเขากินมันไกล ขับรถลำบากมากคุณผู้ชมอันนี้กินได้นะมันไก่ลูก อืม อันนี้เป็นเห็ดทอดคุณผู้ชมเนี่ยเห็ดทอดอร่อยมากเขาทอดได้กรอบมากเนี่ย แล้วเขามีน้ำจิ้มอย่างนี้ให้ลองจิ้มดู อืม อร่อยมาก นาคมครา หัวละสามพันหนึ่งเอ่อห้องละสามพันหนึ่งร้อยรวมอาหารเช้าบุฟเฟ่ต์ เขาให้กินตั้งแต่หกโมงครึ่งถึงสิบโมงครึ่ง เขามีเบเกอรี่ด้วยนะ ตรงนั้นก็มีแบบเขาเรียกซีเรียลอ่ะ แล้วก็มีนมตั้งอยู่มีซีเรียล อันนี้ก็จะเป็นขนมเค้ก มีบราวนี่นะมีคุกกี้ นะคุณผู้ชม อันนี้มันเป็น ไม่รู้ว่าเป็นทอดมันกุ้งหรือเปล่านะ แป้งใหญ่ๆแป้งทอดนะ อ๋อเป็นแป้งทอดคุณผู้ชม ข้างในมันจะมีชีสเป็นชีสนะชีสทอด อืม อร่อยมาก อืม อร่อยมากเลย คืออร่อยเลยอ่ะ อืม ต่างชาติเขาเลิกพักอย่างนี้เขากินอาหารเช้าจากโรงแรมไม่ต้องไปกินข้างนอกมันแพง หากินลำบากไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน แล้วก็แพงด้วย อันนี้แบบนี้เลยคุณผู้ชม แต่เจ้าเจ้าอร่อยมาก เขาทำอาหารได้อร่อยจริงๆ ถ้ามาเชียงรายก็มาพักที่นี่นาคนาครา ข้างในเขาจะสวยมาก
So do you have any problem in the room or maybe in the
อืม มันไม่กินแล้วลูก เนี่ยต้องกินนี้ อันนี้อร่อย อันนี้เอาน้ำมันยังราดอร่อยมาก
Con perdón, <laughs> pero es que...
ทำอาหารได้อร่อยมาก มายองนี้ คุณผู้ชมเนี่ย เนี่ยเห็ดทอดก็อร่อยมาก คือก่อน เห็ดนางฟ้าทอด อืม เขาทำน้ำจิ้มได้อร่อย คือคนต่างชาติเขากินได้ อืม มาเชียงรายก็มาพักที่นี่คุณผู้ชมนาคนาครา สวยมากแล้วก็สะอาด อาหารก็อร่อย ไม่แพงสามร้อยหนึ่งบาทไอ้สามร้อยหนึ่ง ในตู้เย็นเขาให้เครื่องน้ำอัดลมกินฟรีด้วยนะสี่ขวด แล้วก็ มีขนมโกแก่ถั่วโกแก่ให้กินฟรีเลยนะคุณผู้ชม สุดยอดเลย อืม เจ้าลุยสวนข้าวอร่อยมาก ต้นคริสต์มาสเจ้าน่ารักไหม ดูสิ อันเนี้ยเอามาใส่หัวได้เลย น่ารัก เนี่ย น้ำมายองเนสเขาเนี่ยอร่อยมาก รสชาติดีมากเลยสุดยอด คุณผู้ชมดูดิ อร่อยมาก อันนี้เขาอยู่ในตัวเมืองเลยนะคุณผู้ชมนั่งนะครับอยู่หลังที่ พระพ่อขุนเมงรายหรือไงไม่รู้อะเมื่อวานโทรมาถามเขาอะ ออกจากคิงโรมันแล้วแม่ก็ขับรถมานี่เลยจากคิงโรมันมาเนี่ยเกือบร้อยกิโล คิงโรมันอะมันอยู่เป็นสปปลาวอยู่ตรงสามเหลี่ยมทองคำ ตรงข้ามเราไปจอดรถตรงสามเหลี่ยมทองคำแล้วเรานั่งเรือล่องผ่านแม่น้ำโขงไปฝั่งตรงข้าม แล้วมาพักนี่เดี๋ยววันนี้จะพาคุณไป ววชิระเมธี ไปคุยกับววชิระเมธีไม่รู้อยู่หรือเปล่า อะไรไล่ บ้านบ้านอะไรบ้านทันตะวันอะไรแม่จำไม่ได้แล้วก็บ้านดำแล้วก็วัดร่องขุนแล้วก็ขุนน้ำนางนอนแล้วก็ ผาแก้วห้าที่นะแล้วคืนนี้เดี๋ยวเราไป เช้าดาวกันที่ท่าแพเชียงใหม่ พาคุณผู้ชมเที่ยว ทั้งวันเลยวันนี้ วันนี้ชีสทอดคุณผู้ชมอร่อยมาก อืม อาหารอร่อยมาก ชีสทอดอร่อยทำไมหนูไม่ลองชิมมาลูก
กินไปแล้ว
กินแล้วชิมตอนไหนแม่มาแค่สองอัน
กินแต่เห็ด
เนี่ยชีสทอดเนี่ยอร่อยมากเลย คุณผู้ชมอันนี้เป็นชีสนะ เนี่ย เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูตรงนี้ไป ไม่จะตักของ เนี่ย เขาจะมีซีเรียลอยู่ตรงนี้และนี่เป็นนมนะคะคุณผู้ชม นมเย็นนะ แล้วก็มีผลไม้อยู่ตรงนี้ และนี่คือ ถ้าคุณผู้ชมจะกินผลไม้เข้ามาตรงนี้แล้วก็มีสลัดนี่มีผลไม้เห็นไหมคะแล้วนี่คือเบเกอรี่ถ้าอยากกินเบเกอรี่ก็มีเนี่ยเนี่ย แล้วเขาก็ยังมีอาหารที่แบบว่า ถ้าเราอยากจะสั่งอะไรอ่ะหรือว่าจะให้เขาชงอะไรเนี่ย เนี่ย เขาก็จะจัดการให้เลยนี่ นี่เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้อันนี้เป็นเครื่องดื่ม อันนี้น้ำฝรั่งอันนี้น้ำแอปเปิ้ล อ่ะลองกินน้ำแอปเปิ้ลดูอันนี้น้ำตะไคร้ค่ะ เดี๋ยวตรงนี้จะมีขนมเค้ก เนี่ยดูสิ น่ารักไหมคุณผู้ชม มาช่วยแม่น่ะ เอาจานมาตักอันนี้ให้อันหนึ่งอย่างละอัน จานอ่ะ คุณผู้ชมมาคุกกี้ก็มีนะคะ นี่เขาจะมีเขียนอยู่ตรงนี้เลย ของหวานอ่ะหนูหยิบเลยไป dessert คุกกี้บราวนี่อันนี้คือบราวนี่นี่คืออะไร อันนี้เขาเรียกว่าอะไร English what
Miss fruit.
อ่า mixed fruit ค่ะคุณผู้ชมนี่อ่ะ one number is this is one เตกีฉันจะเรียนแบบอีกคุณออน this one คุณเตกี thank you this is one คุณเตกี thank you ดัดจริตพอไหมคะ เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยน่ารักมากเลยคุณผู้ชมเจ้าค่ะ เออเก็บไปเลยมันจะได้สวย นี่คุณผู้ชม นะอีนั่นมันพูด thank you thank you มันคนดูมันเก้าสิบล้านฉันก็จะดัดจริตบ้างละ thank you <laughs> นี่ค่ะ คุณผู้ชมอุ้ยเลอะหมดละ นี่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  นี่อุ้ย นี่ค่ะ อันเนี้ยเคยกินกันไหม เคยกินกันไหมคะ อืมอืมอืม อืม พร้อม อืม อืม เราทำนี่ไปก่อน ประทับใจมากคือมามามาได้คุณผู้ชมถ้าแบบมีเงินนะ ไม่เดือดร้อนก็มาที่นี่เนี่ย นาคนครา เอ่ออยู่ที่ เชียงรายหลังอะไรนะลูกมันนี้ เมื่อวานเขาบอกแม่แม่ลืมฟังภาษาไทยออกไหม เอ่อโรงแรมนี่อยู่หลังอะไรลูกหลังพ่อขุนเมงรายใช่ไหม อ่าห้าแยกพ่อขุนค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะเข้า Google สูตรแหละนาคนครา สวยมากแม่ประทับใจมาก ห้องนอน ห้องนอนเขาอะสวยมากๆเลย แบบ แบบเหมือนกับย้อนยุคไปอ่ะคุณผู้ชม สุดยอดอาหารอร่อยสะอาด ห้าดาวเลย บริการดี อันนี้น้ำแอปเปิลเขาก็อร่อย คุณแม่ไม่ไม่กินนมไม่กินกาแฟอะไรพวกนี้ไม่ไม่ ผลไม้ก็มีนะฮะแต่ว่าเรากินไม่ไหวละ เนี่ยมันมีมะม่วงเนี่ยน้ำปลาหวาน สลิมนิ้งเลมอนเบอร์รี่ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันได้กินได้นะคะห่อหนึ่งมีสิบซองซองนี้สิบแก้วซื้อสิบแถมสิบซื้อสิบแถมสิบนะคะคุณผู้ชมห่อสิบแถมสิบนี่เฉพาะช่วงปีใหม่นี้มอบเป็นของขวัญปีใหม่คุณผู้ชมค่ะสองร้อยซองสองร้อยแก้วแล้วก็เราขายกล่องของขวัญกล่องใจฟูนะคะ สีแดงกล่องห้าร้อยบาทสีเขียวกล่อง หนึ่งพัน บาทเรามีเงินให้ หนึ่งหมื่น บาทกับทองหนักหนึ่งบาทสนใจโทรมาได้เลยนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลยนะคะ แอท ลีน่า ดอท แก๊ง ไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี ไลน์ชื่อ Khaohod ค่ะ อันนี้นะคะ สลิมดิ้งไทยทีชาไทยไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาถั่วเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะห่อหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วซื้อสิบแถมสิบตอนนี้โปรปีใหม่นะคะมอบเป็นของขวัญปีใหม่คุณผู้ชมค่ะซื้อสิบแถมสิบซื้อสิบแถมสิบนะคะเราก็จะได้สองร้อยซองสองร้อยแก้วค่ะสนใจโทรมาเลยนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลยค่ะ แอท ลีน่า ดอท แก๊ง ไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี ไลน์ชื่อ Khaohod ค่ะ อันนี้นะคะสลิมดิ้งไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่ค่ะกล่องหนึ่งมีสิบซองชงได้สิบแก้วไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาถั่วเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะอ่าซื้อสิบแถมสิบซื้อสิบแถมสิบตอนนี้มีโปรนะคะเป็นโปรปีใหม่สิบแถมสิบนี่คือสองร้อยซองสองร้อยแก้วชงได้สองร้อยแก้วนะคะไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพาถั่วเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้นะคะโปรปีใหม่ค่ะแล้วแม่มอบเป็นของขวัญวันปีใหม่คุณผู้ชมนะคะสิบแถมสิบนี่คือสองร้อยซองสองร้อยแก้วนะคะเฉพาะปีใหม่นี้เท่านั้นค่ะแล้วช่วงนี้แม่มีทำอ่ะ กล่องของขวัญเอามาขายนะคะเป็นกล่องใจฟูนะคะกล่องสีแดงห้าร้อยบาทกล่องสีเขียว หนึ่งพัน บาทนะคะอ่ามีแจกทองหนึ่ง หนึ่งบาทหนักหนึ่งบาทแล้วก็เงินสดอีกหนึ่งหมื่นนะคะคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรมาเลยนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาเลยค่ะ แอท ลีน่า ดอท แก๊ง ไลน์มี แอท แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี ไลน์ชื่อ Khaohod ค่ะ